ปังแน่แค่ทำตามวันนี้พี่ออนนำเสนอเรื่อง
การเล่น Line ครับ
อ๋อโอ้โห
เล่น Line เล่น Line ในมือถือ
ไล น์นี่มันเป็นแบบอะไรที่มันเข้าไปในเส้นเลือดของคนไทยแล้วนะคนไทยทุกคนใช้กันเยอะมาก
<laughs> ขั้นนั้น ใช่ไหมครับอืม
นะฮะ ผมนี่เคยถึงขนาดเอ่ยปากว่าไปใช้อย่างอื่นได้ไหม ทุกคนจะให้เหตุผลเดียวกันหมดเลยว่าก็ทุกคนใช้
ครับ
Line อ่ะคุณจะไปใช้อย่างอื่นแล้วคุณจะเจอใครอ่ะ
อืมนั่นสินะ
โอ้นี่มันคือแบบวัฒนธรรมของประเทศไทยเลย
ถูกต้องทั้งโลกอะแต่จริงๆไม่ใช่ทั้งโลกถูกไหมเพราะว่าลืมไปว่าเฉพาะ
<laughs> ไม่ทั้งโลกไม่ทั้งโลก เพราะว่าในระดับโลกเนี่ย Line คนใช้น้อยมากครับ
อย่าง WhatsApp
Line เนี่ยมีคนใช้อยู่ประมาณ100-200 ล้านคน
อ๋อแต่ WhatsApp เนี่ยคนใช้เยอะกว่า
โอ้โหแต่แอปแชทตัวอื่นเนี่ยทางฝั่งยุโรปอะไรเนี่ยเขาใช้กันระดับ
อืม
400-500 ล้านคน
ใช่แต่ในประเทศไทยเนี่ยต้อง
เยอะกว่ามาก
Line เท่านั้น
Line เนี่ยมีเยอะๆนะมีประเทศไทยมีอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
แล้วก็มีทางฝั่งเกาหลีกับญี่ปุ่น
ครับผม
แค่นี้ครับ
อืมแค่นั้น
ครับที่ เหลือไม่ค่อยมีคนใช้ละ
อ่า ส่วนใหญ่ก็อย่างบ้านเราเนี่ยเวลาจะคุยเวลาจะแชทอะไรส่วนใหญ่ก็จะใช้ Line กันแต่ว่าผมเองหรือหลายๆคนเองเนี่ย
ใช่ ครับ
มักจะบอกเสมอว่าถ้าคุยงานจริงจัง
ครับ
เป็นคุยงานซีเรียสเขาจะไม่นิยมใช้ Line กัน
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือ Line พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยข้อมูลจะถูกลบ
ห้า
ใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละ
ก็คือรูปที่เราเคยโพสต์ไปมันอาจจะหายหรือคลิป
ใช่
vdo ที่เราเคยโพสต์ไปหรือลิงก์ที่เราเคยพิมพ์คุยกับเพื่อนเนี่ยมันจะหายและไม่สามารถเข้าได้
ใช่ ใช่
นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่หลายคนใช้ Line จะต้องรู้นะครับว่ามันจะถูกลบหายไป
ห้า
ในการใช้ Line เนี่ยส่วนใหญ่ก็อ่ะเรามาเริ่มดูเลยนะครับในตัวอย่างนี้คือในหน้าจอ
มาครับ
Android นะครับ
ครับ
ก็เวลาเราลงแอปเสร็จแล้วเนี่ยตัวโลโก้เขียวๆครับที่อยู่ด้านล่าง
ครับ นี่
นะครับตัวเนี้ยเขียวๆที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขียนว่า Line นะครับ
ครับ
ก็แตะเข้าไปครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นเราจะเริ่มจากการ add เพื่อนก่อนละกัน
ครับ
ในการ add เพื่อนเนี่ยมันจะมีรูปคนอยู่ด้านบนครับแล้วมีเครื่องหมายบวกอยู่ครับ
ครับ
เป็นรูปลักษณะคล้ายคนนะครับ
ครับผม
แล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราจะทำการค้นหาครับ
บวกเข้าไป ครับ
ค้นหาครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเราจะขอ Line ID เราก็จะบอกว่าพี่ Line ID อะไรเราก็อาจจะพิมพ์ชื่อลงไปหรือพิมพ์รหัส
นี่ ครับ
Line ID ไปผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็ เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักแล้วกันนะครับ
อ่า
ผมก็ add เขาเข้าไปเสร็จแล้วเมื่อเราเจอชื่อเขาเป็นรูปเขาเนี่ยก็กดปุ่ม add ได้เลย
ครับ
นะครับผมก็คราวนี้เราก็สามารถคุยหรือแชทกับเขาได้แล้วนะครับ
ครับ
หรือเราจะลองหาจากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
อ่า
แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันแล้วแต่บางท่านนะครับบางท่านอาจจะ มีเขียนมีเราสามารถป้องกันไว้ได้นะครับ ว่าไม่ให้ add จากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้
โอ
เพราะบางครั้งเขารู้เบอร์โทรศัพท์เราแต่ว่าเราไม่ได้อยากคุยไลน์กับเขา
้ อ่า
เราก็สามารถตั้งในไลน์ได้ว่าในเบอร์โทรศัพท์เนี้ย ไม่ให้เขา add เป็นเบอร์เราไม่ให้ add เรา
แล้วบางทีเบอร์เราเป็นเบอร์เก่าคนอื่นไงมันก็จะมีใครก็ไม่รู้มาคุยกับเราอ่ะ
ก็เกิดขึ้นได้
เข้าใจผิดได้
ใช่ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็อันเนี้ยเราก็คือเราพอ
ครับ
add มาบังเอิญเป็นคนเดียวกัน
อ้าวคนเดิมอีกแล้วเหรอ
คนเดิม
โอ้โห
อย่าหลายคนเดี๋ยวต้องขออนุญาตหลายคนเวลาทำคลิป
อ๋อ
<laughs> นะครับก็เลยขอ
อ่า นึกว่าจะคุยกับคนนี้สองอย่างเลยสองครั้งเลย
แต่จริงๆมันก็คือจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> เป็นอันเดียวกันเป็นคนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะคุยกับเขาหรือนี่คือการ
ครับ
add เพื่อน
นี่
ต่อมาคือการบล็อกครับการบล็อก
ฮะ
การบล็อกนะครับ
เนี่ย
แล้ว
แค่ไม่คุยกันต้องบล็อกเลยเหรอ
ไปที่ Line เหมือนเดิมครับแล้วก็ไปที่ Home หรือไปที่ชื่อของคนนั้นก็ได้นะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็นที่ nickname ที่เขาตั้งไว้นะครับอันนี้เราเป็น
อ่า
nickname ที่เขาตั้งไว้เราลอง search ดูนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวลอง search ปุ๊บมาครับ อันนี้คือชื่อไม่ได้ชื่อ Line นะครับอันนี้เป็นชื่อ nickname ที่
คนนี้อีกแล้วครับ
คนเดิมครับ เสร็จแล้วปุ๊บ
โอ้นี่เราเพิ่ง add เขามาเองนี่เราจะไปบล็อกเขาอีกแล้ว
ถ้าเราชอบถ้าเราคุยกับเขาบ่อย
ติดดาว
เราติดดาวเขาหรือ favorite
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะครับเราก็กดดาวก็ได้ก็คือเขาก็เป็น
โอเค
favorite เวลาเขาพิมพ์อะไรจะอยู่ข้างบน
อ่า นี่
นะครับสมมุติว่าคนนี้โอเคเราเห็นคนนี้แล้วปุ๊บเราเข้าไปปุ๊บ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราคลิกขวาหรือกดค้างแตะค้างครับไม่ใช่คลิกขวาแตะค้าง
ครับครับ ครับ
เราสามารถที่จะทำอะไรเขาได้บ้าง 1คือแชทกับเขาคุยปกติ2คือโทร
โอ้โห นี่ ครับ
โทรก็คืออาจจะโทรด้วยเสียงก็ได้หรือจะโทรด้วยการใช้วิดีโอคอลก็ได้
ครับ ครับ
นะครับหรือ3คืออันนี้คือบล็อกครับ
นี่ไง
เบื่อแล้วไม่อยากคุยแล้วแล้ว ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบแล้ว
ต้องบล็อกกันเลยอ่ะ
กดบล็อกกันเลยครับ
ดูรุนแรงมากโอ้โห
ซึ่งไอตัวมันจะมีข้อความบอกว่าถ้าคุณจะ
ใจร้ายมาก
unblock คุณต้องไปที่ setting
เออ
ไปที่เพื่อนแล้วคุณก็ไปเอาเปิดบัญชีที่ unblock ออกได้
ครับ
เผื่อลืมนะครับ
ใช่
มันก็จะมีข้อความบอกนะครับว่าโอเคถ้าเราจะ
นี่
unblock เพื่อนคนนี้ทำยังไงก็ตอนนี้เราบล็อกจริงๆนะ
เราต้องเข้าเมนูไปลึกๆหน่อย
เขาบล็อกไปแล้วนะโอเค
อ้าวเรียบร้อยเลยครับเพื่อนพี่ออสไปซะแล้ว
อันนี้ ต่อไปนี้คุณคนนี้พิมพ์อะไรมาผม
ไม่เห็นเลย
ก็จะไม่เห็นเขา
ว้า
search ยังไงก็ไม่เจอ
ว้า
search ชื่อก็ไม่เจอ search อะไรก็ไม่เจอนะครับซึ่งอันนี้จะหายสาบสูญจากชีวิตเราไปเลย
ตาย ตาย
ซึ่งบางครั้งเราก็มีเพื่อนที่เป็นลักษณะแบบนี้จริงๆนะ
ครับ
ซึ่งก็เนี่ยเรา search ชื่อเพื่อนคนนี้ไม่เจอแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ไปก่อนลาก่อน
นั่นน่ะดิ แล้วเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรก็ไม่รู้เรื่องกันเลยคราวนี้
ก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนที่สนิทกันหรือไม่จำเป็นต้องรู้จักกันจริงๆก็ได้ไง อาจจะเป็นคนที่มายืมตังค์เราอะไรเงี้ย
โอ้ นะโลกนี้มันโหดร้ายเนาะคือ
หรืออาจจะเป็น
แค่ไม่อยากติดต่อกันเนี่ยมันถึงกับต้องปิดกั้นกันเลยเนาะ
ครับ นั่นแหละใช่ไหมอันนี้อีกอันหนึ่งคือกรณีเราจะปลดบล็อกครับ
เออ
ปลดบล็อกเนี่ยก็ไปที่ตรงรูปเฟืองข้างบนครับ
ครับ
ตัวรูปเฟืองข้างบนเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ครับ
เสร็จแล้วไปที่เพื่อนครับ
ครับ
เพื่อนมีไหมมีเพื่อนไหมพี่มีเพื่อนนะ
มีไหมพอมีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างนิดหน่อย
ครับ
<laughs> เพื่อนอยู่ข้างล่างครับ
ไม่งั้นไม่มีใครส่งมาหรอก 9,807 คนเนี่ย
ใช่
7ข้อความเนี่ย
กดเข้าไปที่เพื่อนเสร็จแล้วมันก็จะมีบัญชีที่เราบล็อกไว้ครับหรือบัญชีที่ซ่อน
อ่า โอ้โหเห็นไหม
มันมีบัญชีที่ซ่อนบัญชีที่บล็อกของผมก็มีอยู่เหมือนกันนิดหน่อย
ครับ ครับ
นะครับมันจะมีป้องกันการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติอันนี้แหละที่เราสามารถป้องกันไม่ให้เขาเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรเราได้ หรืออนุญาตเนี่ยอะไรเงี้ยก็คือเราสามารถกันได้ครับ
อืม ครับ
พอเริ่มกันได้ปุ๊บมันก็จะไม่มีคนมา add เราซีซัวก็คือจะต้องถามเราก่อนว่าเราจะอยากเป็นเพื่อนเขาไหม
โอ้โห
นะครับอันนี้คือบัญชีที่บล็อกครับก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมบล็อกคุณคนนี้ไปใช่ไหม
ครับครับ
คุณบิ๊กพิกเนี่ยผมบล็อกเข้าไปผมว่า
โอ้โหแล้วอีกสี่ห้าคนนี้เขาทำผิดอะไรครับ
อย่าพูดถึงเขาเลย
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย
เนี่ยฮะก็คือการ unblock
ครับ
ตัวเพื่อนเนี่ยซึ่งพอเรากด home พอเราแตะไปที่ home ไปแล้วเรา search ชื่อเพื่อนคนนี้ก็จะกลับมาละ
อ่า
ตอนแรกเรา search ตอนที่เราบล็อกก็จะไม่เจอใช่ไหมอันเนี้ยก็คือการบล็อกการ
แม่ พ้นโทษแบนละพ้นโทษแบน
add พ้นโทษแบนกลับมาเตะได้เหมือนเดิม <laughs> นะครับอันนี้ก็คือการ add หรือการบล็อกหรือ unblock
ครับ
ตัวเพื่อนโดยทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับผม นี่นะฮะสำหรับการเล่น
นะครับ
Line วันนี้สอนประมาณนี้นะ
คร่าวๆประมาณนี้ครับผม
ครับผม